สวัสดีครับ ผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนู ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดวงชะตาในช่วงเดือนมกราคมนะครับ วิถีชีวิตจากการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้า ส่งอิทธิพลอย่างไรต่อท่านบ้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นปีที่ท่านจะมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นนะครับ แม้ว่าตัวเองจะเจ็บช้ำระกำอะไรมาก็ตามแต่โดยเฉพาะการบอบช้ำเรื่องธุรกิจการงาน แล้วก็ที่สำคัญคือการเงินนะครับ บางทีทำให้สถานภาพของตัวเองลดลงไป แต่ว่าต่อไปนี้ด้วยความขยันหมั่นเพียร ความคิดรอบคอบ รู้จักอดทนรอคอย และมีโอกาสก็ฉกฉวยโอกาสต่างๆเข้าไว้นะครับ ความสำเร็จความก้าวหน้าก็จะบังเกิดแก่ท่านค่อยๆสั่งสมอบรมไปเรื่อยๆบางทีก็อย่าไปยึดติดเรื่องสถานภาพเดิมๆ ยศลาภตำแหน่งที่เคยมีมาให้ดูในปัจจุบันแล้วก็ก้าวหน้าต่อไป โปรเจกต์โครงการใหญ่นะครับ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบแล้วก็ก้าวเดินอย่าได้หยุดยั้งอยู่นะครับ เริ่มต้นปีเนี่ยถ้าท่านมีพลังอะไรที่เก็บไว้แอบซ่อนไว้ยังกักอยู่ เอาออกมาใช้นะครับ เพื่อเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นแล้วรีบฉกฉวยโอกาสเหล่านั้นไว้ แม้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นยังไม่มากนะครับ แต่รอช่วงเดือนเมษายนทุกสิ่งทุกอย่างมีความก้าวหน้า ท่านจะออกสู่สังคมมีการเดินทางพบปะผู้คนมากขึ้น แล้วการตลาดเริ่มมีการแผ่ขยายก้าวไกลไป ความสำเร็จรออยู่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ท่านได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองหรือพัฒนาตัวเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีแห่งการก้าวย่างไปสู่ความสำเร็จ สิ่งที่เคยสร้างเคยมีเคยสั่งสมอบรมอันใดมาก็จะมาเกื้อหนุนนะครับ เอามาเป็นพลังในการดำเนินชีวิต ก้าวสู่ความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต่อไป ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ลาภผลรายได้ต่างๆของท่านก็จะเริ่มเข้ามาปรากฏให้เห็นอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ขยันซื่อสัตย์ประหยัดและอดทนนะครับ รอบคอบแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม ค่อยๆสั่งสมค่อยๆอบรมไป การเงินของท่านก็จะพอกพูนมั่นคงแข็งแรงนะครับ จะอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทอง เรือกสวนไร่นาบ้านเรือนที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ก็จะเริ่มเกิดเริ่มมีเริ่มก่อตัว ก่อร่างสร้างฐานะขึ้นมาได้เหมือนเดิม ถ้าคนที่เคยจมก็จะลุกขึ้นมาได้ คนที่เริ่มต้นใหม่ก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จค่อยๆก้าวย่างอย่างระมัดระวัง แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ คนลัคนาราศีธนูเนี่ย ถ้ารู้จักการให้แบ่งปันแก่สังคม เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานแล้วก็เกิดภัยพิบัติที่ไหนเนี่ยก็ร่วมเขาช่วยเขาบริจาคทรัพย์สินเงินทองเท่าที่สามารถแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลได้นะครับแต่ก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนถ้าตัวเองรอดแล้วพอมีเหลือมีแบ่งปันก็อย่าลืมเกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วสิ่งที่ท่านกระทำนั้นก็จะกลับมาตอบแทนความดีความงามที่ท่านทำด้วยรูปแบบในลักษณะลาภผลวิธีการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับบางทีก็เห็นช่องเห็นโอกาสได้ connection ได้กัลยาณมิตรในการร่วมสร้างฐานะและก็ก้าวเดินไปด้วยกัน ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยความก้าวหน้าเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับโอกาสเรื่องการแสวงหาลาภผลรายได้การประกอบอาชีพมีมาแล้วเพียงแต่ว่าอย่าอยู่เฉยๆรีบไปคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้แม้จะมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่เมื่อมีเรี่ยวแรงนะครับ ก็ต้องรีบคว้ารีบทำกันไว้ช่วงเดือนมีนาคมไปถึงเมษายนก็ถือว่าเป็นช่วงที่ลาภผลเกิดขึ้นเพราะบางทีก็ญาติเพื่อนพี่น้องเกื้อหนุนนะครับบ้านรถราพาหนะ ที่เอามาใช้ในการประกอบกิจการงานต่างๆก็ถือว่าสร้างผลประโยชน์และรายได้กำไรให้ดีมาก แล้วก็ช่วงเลยไปวันที่สิบเมษายนไปจนถึงเดือนพฤษภานะครับ อันนั้นก็อาจจะไปลงทุนลงแรงเรื่องอะไรต่างๆหรือจะมีการจับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินเงินทองเพราะเรื่องของบุตรหลานบริวาร บางคนก็อาจจะได้ลงทุนในช่องทางใหม่ๆนะครับ แล้วก็ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกุม ประมาณเดือน เมษายนท่านก็จะมีการเดินทางมากขึ้นติดต่อสื่อสารออกตลาดออกติดต่อนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะที่ดีในเรื่องของอาชีพการงานรายได้ผลกำไรตอบแทนบางทีท่านก็อาจจะมีโชคแบบไม่คาดฝันจากคนต่างถิ่นแดนไกลหรือจากความฝันมาบอกมาชี้แนะนะครับ เราก็อยู่ได้เพราะความฝันแม้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วอาจจะพบความจริงไปอีกแบบแต่เมื่อคนมีฝัน จึงทำให้มีแรงก้าวเดินเติมพลังใจให้ตัวเองนะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นดีนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยก็จะมีมาด้วย ขอแต่อย่าโลภเห็นแก่ได้นะครับทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นพอมีพอกิน ถ้าเห็นแก่ความโลภไปทำผิดศีลธรรมไปหลอกไปโกงของคนอื่นมา ชีวิตมันก็จะไม่ก้าวหน้าไม่สำเร็จนะครับมีสิ่งมาขัดมาขวางมาบังอยู่ตลอดเวลา ช่วงจังหวะดีๆของชีวิตท่านก็มีหลายช่วงนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนเดือนละครั้งขณะที่ดาวจันทร์โคจรเข้ามาในราศีตุลนะครับ จะประสบความสำเร็จเรื่องของลาภผลแล้วก็ได้ปทุมเกณฑ์ แล้วก็ช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาเป็นมหาอุดในราศีมีน ลาภผลเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงเริ่มปรากฏชัดเห็นเด่นชัดขึ้นนั่นคือวี่แววแห่งความสำเร็จฐานะทางการเงินก้าวสู่การเป็นมหาเศรษฐีมีแล้วนะครับแต่ว่าท่านจะโด่งดังปังๆร่ำรวยกันจริงๆเนี่ยคือเป็นเศรษฐีอยู่แล้วก็จะเติมคำว่ามหาเข้าไปนะครับถ้าเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วก็จะเติมคำว่าอภิเข้าไปก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อดาวพฤหัสนั้นเข้าเป็นเกษตราธิบดีในราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเป็นปีที่คุณขยับก้าวย่างสู่บันไดแห่งความสำเร็จต้องก้าวไปนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้ อย่ารอแต่ราชรถมาเกยแต่ต้องลงมือทำด้วยมือของตัวเองแล้วท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ อยากรู้ดวงชะตาของตัวเองรวมทั้งเศรษฐกิจ บ้านเมืองภัยธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับเลิกงามยามดีพร้อมทั้งตัวเลขเสี่ยงโชคบทสวดสำหรับ การปฏิบัติกรรมฐานต่างๆชี้ทางธรรมนำทางรวยยังมีอยู่นะครับ ทำเผื่อไว้ให้นอกจากท่านที่จองแต่ก็ยังมีเหลือไม่กี่เล่มนะครับ ก็แอด ไอ ดี ไลน์ ตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับคุณทีไทเกอร์โทรไลน์สั่งซื้อแล้วก็ส่งสลิปพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ตาม คิว อาร์ Code นี้หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ทีนี้ก็มาดูแบบนักโหราศาสตร์ดูดวงนะครับสำหรับท่านที่พอมีความรู้เรื่องดวงดาวจะดูที่ผมอ่านดาวนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ตามทันฟังรู้เรื่องนะครับ ก็จะกล่าวถึงอิทธิพลการโคจรของดาวผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูเวลาเกิดอยู่ที่ราศีธนูนะครับ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมอาทิตย์ยังกุมลักอยู่การที่อาทิตย์กุมลักเนี่ยข้อเสียก็มีก็คือจะทำให้คุณอยู่ไม่นิ่งเดือดร้อนวุ่นวายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ เนี่ยจะเกิดอาการเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเพราะเรื่องการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของอากาศ มีร้อนมีหนาวแล้วบางพื้นที่ก็ มีไอฝนไอน้ำเข้ามาก็ระวังสุขภาพด้วยนะครับ ดาวพุธจรร่วมกับอาทิตย์เนี่ยแล้วเข้ามากลุ่มลัคนามีเกตร่วมด้วยเนี่ย หมายถึงลักษณะการแปรปรวนของอากาศเข้ามาทางร่างกายทางจมูกทางปากทางคอเราแล้วอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้เสียทรัพย์สินเงินทองนะครับ แล้วเรื่องลาภผลรายได้ในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปถึงวันที่ สี่ มกราคมโชคลาภลาภผลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาวแห่งลาภผลนั้น เข้าสู่เรือนวินาศ ไม่พอก็เป็นประเกษตรอีกนะเป็นประเกษตรเนี่ยไม่พอนะครับเจอราหูเล็งเข้าไปอีกนะอิทธิพลของราหูกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะครับโอกาสที่จะ ผิดพลาดเสียหายเพราะหลงเชื่ออะไรผิดๆเชื่อจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเนี่ยก็จะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ แต่ในวันที่ สี่มกราคมศุกร์ก็จะย้ายเข้ามากุมลัคนาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีศุกร์นี้ก็จะได้ตำแหน่ง มหาจักรมากุมลัคนะครับจะทำให้ท่านมีความกระตือรือร้นในการแสวงหาลาภผลเงินทองแล้วก็มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามารีบไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเสี่ยงโชคก็เป็นตัวเลขเกี่ยวกับตัวเองนั่นแหละครับ แต่ถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคในวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับก็ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าพอศุกร์เข้ากุมลัคเนี่ยแม้ว่าดาวแห่งลาภผลรายได้แล้วก็โชคลาภแบบฟุกๆเข้ามากลุ่มลัคนานั่นก็คือตัวเลขที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวเองให้โชคนะครับแต่ว่าในเรือนนวางเนี่ยศุกร์จะเข้ามาสู่ราศีเมษก่อนอันดับแรกศุกร์อยู่ตรงนี้แล้วเป็นประเกษตรนะครับจะมีเรื่องจ่ายก่อนดังนั้นก็จ่ายเรื่องเครื่องดื่มอาหารการกินซื้อข้าวของซื้อเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ไปดูในฉลากเครื่องดื่มนะครับตัวเลขอะไรแล้วก็ลูกหลานท่านอาจจะมีเหตุเรื่องการจ่ายเพราะเรื่องของบุตรหลานบริวารต่างๆด้วยนะครับศุกร์เนี่ยจรร่วมกับดาวอังคารในช่วงแรกนี่ก็ถือว่าเอาละจ่ายด้วยความรักความอบอุ่นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเรื่องการเล่นหุ้นการทำธุรกิจหวังลาภผลแรกๆเลยเนี่ยยังไม่ได้นะครับต่อเมื่อวันที่ห้าที่หกเป็นต้นไปเนี่ยศุกร์จะเข้านวาง ราศีพฤษภนั่นคือไปเป็นเกษตราธิบดีที่เรือนอรินะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะท่านก็จะได้โชคลาภจากการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับบุคคลอื่นหรือใบแจ้งหนี้แจ้งสินให้โชคให้ลาภท่านก็ได้นะครับ แล้วแต่ใน ในช่วงแต่ละเวลาแต่ละวันเนี่ยศุกร์ก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับก็จะอยู่ในราศีนี้ประมาณยี่สิบห้าวันฉะนั้นเรื่องลาภผลเนี่ยท่านก็ต้องสังเกตที่ดาวศุกร์ว่าโคจรไปอยู่ตรงไหนตรงไหนในดวงชะตาของท่านบ้างนะครับในเรือนนวางถ้าคนที่รู้เรียน ก็จะเข้าใจได้นะครับ แต่โดยภาพรวมตั้งแต่วันที่สี่มกราคมไปเนี่ยถือว่าลาภผลบังเกิดขึ้นนะครับศุกร์เข้าเป็นมหาจักรกุมลักษ์นี่ก็ถือว่าจะเกิดความกระตือรือร้นในการแสวงหาลาภผลรายได้นะครับอีกทั้งศุกร์เนี่ย โคจรร่วมกับอาทิตย์ได้คู่สมพลกันนะครับ อาทิตย์อยู่กุมลักษ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม แล้วก็ มีดาวพุธด้วยนะครับ พุธนี้ก็จะกุมลักษ์ จนถึงวันที่ ห้า มกราคม เสร็จแล้วเนี่ยพอดาวศุกร์เข้ามาร่วมกับดาวพุธนี้ก็ได้คู่ธาตุน้ำ ท่านก็จะมีความชุ่มฉ่ำใจ ชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมาบ้าง ส่วนดาวอังคาร ก็เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี หกสาม นะครับ อยู่ไปจนถึง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นเวลาถึง สอง เดือน อังคารเป็นเกษตรในเรือนปุตตะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ก็ถือว่าพึ่งพาอาศัยบรรดาลูกจ้างในระดับต่างๆได้นะครับ ส่วนคนที่ ไม่มีการไม่มีงานทำอยากทำการทำงานก็เริ่มต้นได้แล้วนะครับ เริ่มต้นโปรเจกต์โครงการหรือมองหาช่องทางใหม่ๆได้ ส่วนคนที่อยากมีลูกมีหลานโอกาสมีโอกาสได้ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวประจำเรือนการเงินคือเสาร์นะครับ เข้าเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เดินหน้านี่หมายถึงความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับ ที่จะเกิดขึ้นแต่บางทีก็ต้องอาศัยระยะเวลาความรับผิดชอบมาพร้อมกับความรอบคอบด้วยนะครับ ท่านก็จะมีความยั่งยืนในการประกอบสัมมาอาชีพ แสวงหาลาภผลรายได้เกิดความมั่นคงทางด้านการเงิน ดาวประจำราศีเกิดท่านเองคือดาวพฤหัสดวงนี้นะครับ จรเป็นนิจอยู่ จรเป็นนิจนี่หมายความว่ายศอำนาจวาสนาอาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะต่ำต้อยถอยลงแต่ ก็จะมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางทีก็จากเคยเป็นเจ้าของกิจการอยู่ แต่ตอนนี้ก็อาจจะมารับจ้าง คนอื่นเขาก็ได้นะครับ แต่ท่านก็จะมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า รอช่วงเมษายนพฤหัสเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม อันนี้ก็ ความตกต่ำเป็นนิจก็จะถดถอยลงนะครับ ดาวพฤหัสจะมีพลังมากขึ้นแล้วนะครับ แต่พออยู่ตรงนี้ถูกเรื่องลาภผลการงานการเงินนะ ความคิดความเครียดเข้ามาครอบงำตัวเองเสียหมดนะครับ มันก็ทำให้ตัวเองไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน มันก็ยังคงสถานภาพเดิม แต่ถ้าลดเรื่องของความคิดเครียดวิตกกังวลเอาความทุกข์เป็นที่ตั้งไว้เบื้องหน้า แล้วก็พิงมันเป็นกำแพงอยู่เงี้ย มันก็ไม่ก้าวหน้าไปไหน คุณก็จะต้องข้ามพ้นความทุกข์ความโศกความเศร้าความเครียด อันเป็นกำแพงที่คุณพิงพึ่งพาอาศัยอยู่เนี่ย ก้าวข้ามไป คุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ลัคนาราศีธนู เมื่อดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรดีเนี่ยนะครับ เรื่องความรักก็จะพลอยดีไปด้วย การร่วมหุ้นลงทุนก็จะพลอยดีไปด้วย แล้วก็มาดูในช่วงเดือน มกราคมช่วงกลางเดือนนะครับอันนี้ก็คือดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วง วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับลาภผลรายได้นั้นก็ยังถือว่าอยู่กับตัวเองแล้วศุกร์นี่ก็ถือว่าเพนเป็นดาวประกายพฤกษ์นะครับ อาทิตย์อยู่ข้างหน้าเรือนการเงินแล้วดาวศุกร์กุมลักษณ์อยู่ศุกร์ก็เพนกุมลักษณ์มีเกตเข้าเสริมเข้าร่วมด้วยนะครับ ก็จะได้รับคำชื่นชมยกย่องยกยอนะเพราะว่ามีเงินมีทองนี่ นะครับมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นบรรดาเพื่อนฝูงก็ชื่นชมนิยมยินดีแต่ก็อย่าได้หลงคารมใครนะครับในเรือนนวางหกกับแปดจรร่วมกันอยู่ที่ราศีสิงห์อันเนี้ยพอดีถ้าหลงไปแล้วก็กู่ไม่กลับเช่นเดียวกันนะครับ ความสวยเนี่ยอาจจะไม่คงที่แต่ความดีคุณจะคงทนนะครับ วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ดาวในเรือนการเงินเนี่ยถือว่ามีชีวิตชีวาเมื่อมีดาวอาทิตย์เข้ามากระตุ้นแล้วอาทิตย์เข้าเรือนการเงินนี่ก็ เป็นวรโคตเลยนะครับอาทิตย์นี่คือใครอาทิตย์คือดาวประจำราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนสุภะของคุณสุภะให้แปลว่าความสำเร็จความเจริญงอกงามผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับผู้ที่เคารพนับถือคนที่เป็นใหญ่เป็นเจ้านายคนที่คุณสามารถพึ่งพาอาศัยได้ พอมาอยู่เรือนกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงการเงินนะครับอาชีพการงานเงินหมุนเวียน นั่นก็หมายความว่าความสำเร็จเริ่มขึ้นแล้ว คุณเห็นอยู่ต่อหน้าแล้ว เป็นช่วงที่จะประสบความสำเร็จได้รับออเดอร์ได้รับรายได้การเงินผลตอบแทนอาทิตย์ร่วมกับดาวพฤหัสนี่ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับอาทิตย์จรร่วมกับดาวเสาร์นี่ก็เป็นดาวคู่ธาตุไฟนะครับอาทิตย์กับพุธเนี่ยการเซ็นสัญญาการพูดการคุยการเจรจาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับการปรากฏหน้าต่อที่ชุมชนความมีเสน่ห์ในเรื่องการติดต่อสื่อสารจะดีมากเลยนะครับ อีกทั้งดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรในเรือนการเงินมั่นคงแน่ๆอยู่แล้ว มีดาวพุธเข้ามาร่วมด้วยก็ยิ่งเสริมพลังเรียกว่าเป็นคู่สมพลดังนั้นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่คุณจะต้องมองไปในเรื่องของการทำการทำงานแสวงหาโชคลาภรายได้ แล้วก็จัดการเรื่องบัญชีเรื่องการเงินอย่างรอบคอบรอบด้านนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมีเงินมีทองแล้วบางทีก็ต้องยับยั้งชั่งใจในเรื่องของความยินดีพอใจในกามตัณหา เพราะว่าอะไรครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนวินาศคุณด้วยเป็นดาวประจำเรือนปุตตะของคุณด้วยเป็นเกษตรอยู่แต่ในเรือนนวางเนี่ยแอบแฝงแฝงเป็นนิดนะครับอังคารร่วมกับจรร่วมกับดาวมฤตยูใน ราศีเมษนะครับแล้วองศากลับตรงกันอีกนะร่วมกันอีกในนวางเนี่ยมฤตยูก็ร่วมกับ อังคารมันจะทำให้คุณมีความกล้าบ้าบินทำอะไรแผลงๆไม่ถูกต้องนะครับอาจจะเสียรักได้ครอบครัวพังได้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้ บางท่านไม่สนละเรื่องความรักสนเรื่องการงานนะครับก็โครงการโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยก็ระวังความเสียหายเกิดขึ้นนะครับถูกแย่งชิงจากคู่แข่ง หรือบางทีอ่าไม่มีคู่แข่งอะไรมาทำอันตรายคุณได้ก็ให้ระมัดระวังความผิดพลาดเสียหายที่เกิดจาก ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาบางทีผู้ใต้บังคับบัญชาทำดีแล้วแต่มันก็มีเหตุอื่นอย่างอื่นมาทำให้เกิดเหตุเพศภัยทำให้เสียทรัพย์นะครับช่วงนี้ก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยถึง นู่นแหละครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ ให้ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะครับ ทำกับข้งกับข้าวก็ระวังพวก น้ำมงน้ำมันน้ำร้อนกระเด็นใส่หน้าถูกมือถูกแขนนะครับ เนี่ยในช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปความสุขมากมายแต่อันตรายก็มากมีถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างประมาทเลินเล่อนะครับ แล้วสำหรับใครที่หวังลาภผลไปเสี่ยงโชคในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับเหมือนลอตเตอรี่ออกวันที่สิบเจ็ดนะ วันที่สิบหกหรือจะเป็นวันครูนะครับก็เลื่อนออกไปวันที่สิบเจ็ดไม่ว่าจะสิบหกหรือสิบเจ็ด เล่มนี้มีหมดครับนะชี้ทางธรรมนำทางรวยนำทางรวยเล่มสีดำตัวหนังสือสีแดงเนี่ย มีให้ทุกทุกวันตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชค ก็เอาไปดูไปชมนะครับวันที่สิบหกก็คุณจะได้โชคได้ลาภจาก ผู้หลักผู้ใหญ่จากครูบาอาจารย์นะครับ จากพระสงฆ์องค์เจ้าวัดวาอารามคนต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสได้โชคได้ลาภ ถ้ามีเพื่อนเป็นพระหรือพระเป็นเพื่อนนะครับครูบาอาจารย์คนนั้นก็เป็นเพื่อนพี่น้องคุณด้วยเขาก็ให้โชคให้ลาภคุณได้ ในวันที่สิบเจ็ดนะครับ แต่สำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีธนูแล้วเนี่ย บรรดาเรื่องลาภผลจะเกิดขึ้นได้ต้องให้ต้องสละก่อนนะครับให้เพื่อนให้สังคมทำบุญทำกุศลในตอนเช้านะครับ ให้ก่อนจึงจะได้ จิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอาหลวงพ่อพยอมท่านว่าอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเชื่อคำของท่านแล้วลองปฏิบัติดูสำหรับลัคนาราศีธนูขอให้มีความสุขความเจริญโชคดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ